เอาไก่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตลาดแลงบ้านสุมเส้าแม่นบ่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดแลงบ้านสุมเส้าพี่น้อง ในของจะมากินมากมายก่ายกองหลายหลายพี่น้อง บ่มีแต่คนซื้อ ฝนตก ฝนตก <laughs> ฝนตก มีแต่แม่ค้านั่งขมอแค่แม่อยู่ครับ ฝนตกนะครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ สุมเส้านะครับ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ยามมื้อแลงนะท่านผู้ชมนะครับ พาพี่ลูกชิ้น ฝนตก เหงาปานหยังแม่ค้า ฝนตก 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 ป๊าด ไก่มาเป็นตากินคักแต่เป็ดแหม โอ้ เป็ดเจ้านี่เป็นตากิน พี่น้อง ไอ้เหลืองอุยหุยอยู่ เพิ่นเอิ้นเป็ดหยังก่อนนี่ เป็ดพะโล้ พะโล้เป็ด พะโล้ไก่ อันนี้ไก่น้ำปลาบ่นี่ ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆ ใหญ่พี่น้อง ไอ้ฝนตกมื้อนี้ลูกค้าอยากหงอยเหงาหน่อยหนึ่งนะครับ ตลาดนัดสุมเส้า โอ้ ตลาดสุมเส้า ตลาดแลงสุมเส้าพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดนะครับ แม่ค้าแม่ขายเอาคึกคักคือเก่าพี่น้อง ของอยู่ของกินมากมายก่ายกองคือกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับ นี่นะครับ เพียบเลยท่านผู้ชมนะครับ ไส้หมูย่าง โอ้ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ มีแต่แนวแซ่บๆ จานเท่าไหร่ล่ะครับนี่ จานละ 50 บาท ไส้มันเนี่ยเป็นตากินนี่
สามชิ้น 50 เนาะ
โอ้ เป็นตากินอยู่
แซ่บ
เหลืองอุยหุยอยู่ เป็นตากิน ตากินพี่น้องดูครับ เหลืองอุยหุยอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดแลงนะครับ บ้านสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ฝนตก ลูกค้าอยากหงอยเหงาจักหน่อยนะครับ ฝนตก ฝนตกดีดี หอยเด้อพี่น้อง หอย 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 หอยใหญ่ หอยแมงภู่
หอยใหญ่ หอยเล็กมี
มีเบิดทั้งหอยน้อย หอยใหญ่พี่น้องเอ้ย ถุงละ 40 บาท
หอยในขวดก็มี
หอย หอยครับ ตลาดแลงบ้านสุมเส้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดแลงนะครับ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องนะครับ บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศเย็น ลูกค้าก็หงอยเหงาหน่อยนึง มีแต่แม่ค้านั่งขอมอแค่แม่อยู่ฝนตก <laughs> มาเด้อ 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 มาอุดหนุนแม่ค้าได้ เราสิเล่หลังแล้วนี่ครับนี่ ผู้ใดมักของใหญ่นะพี่เด้อ หอยนะครับ หอยแมงภู่ เออ หอยหยังก่อ หอยมาเลย <laughs> มามา เรากำลังสิเล่หอย <laughs> นี่ละบาดนี้ไข่ใหญ่ อันนี้ไข่พ่อค้า
ไข่ลักลัง
ไข่พ่อค้า ไข่พ่อค้าพี่น้องนะครับ เพราะว่าเรานึ่งใหม่ๆนะครับ อายทวนทวนอยู่พี่น้องครับ ไปแต่กินของเราอยู่ครับนี่ อันนี้ไข่โตที่เพิ่นเอิ้นแม่นบ่นี่
ครับ ไข่โต
ไข่โต แก้วขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละ 20
โอ้ย ไม้ละ 20 บาทพี่น้อง มันก็บ่แพงเด้เนาะ ก็พอซื้ออยู่กินอยู่ครับ อ๋อ มื้อนี้นะครับ ฝนตก
อร่อย
ฝนตก ฝนตกพี่น้อง เอานะครับ ตลาดแลงสุมเส้าได้อพี่น้องนะครับ มีทุกแลงนะครับ มีซุมื้อนะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์นี่หลายแน่นอนนึงนะครับ
เจ้าอยู่นี่นะ
เมียคือเหงาแท้
มันจื้น มันบ่อยากย่าง
นางเหงาซ้อๆ ปฏิหนี้ ธ.ก.ส. แท้
จื้น บ่อยากย่าง ย่างบ่ได้จื้น
มันจื้นแล้ว แต่ลูกค้าก็ค่อยยองเนาะ <laughs> เออ ฝนนี่ตกดีอุดรเฮาเนาะ ฝนตกดี ฝนตกดีครับ ฝนตกดีนะครับ มีอาหารนะครับ อาหารสำเร็จรูปพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปเข้าครัวก็ปวดหัวเดือดร้อนนะ แม่ค้าเฮ็ดให้เรียบร้อย มาซื้อโลดพี่น้องเนี่ย ตลาดสุมเส้านะครับ หมกไข่นะครับ 20 บาทนะครับ ซื้อถุงหนึ่งแถมถุงนะครับ แถมถุงหิ้ว <laughs> ส้มผักนะครับ ส้มผัก ป่นปลาทู ป่นปลาทูนะครับ ป่น มื้อนี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มารอเบิ่งตลาดแลงเพิ่นนะครับ โอ้ ตะเล็ดตนแม่ค้านะครับ ฝนตก ฝนตก ฝนตกนะครับ อันนี้ หอม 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 จานใหญ่กว่านี้ก็มีบ้านบ่ บ่ทันเอามา <laughs> เป็นไงขายดีบ่นะห้อย ฝนตกนะ โอ้ย ฝนตกแฮงครับ ของหวานมา ของหวานมาทั้งทีเด้อพี่น้อง แม่ค้ากับหวานๆ พ่อค้ากับหวานๆ นี่ มาซอยเราแน่นี่ ฝนก็ตก พ่อฝน
ตายคารูก็ไม่ได้ปลาเนี่ย
ฝนก็ตก ฝนก็ตก ไม่นางหั่น
ตายคารูเขาไหม
ว่าตายคารู ครับ โอ้ นั่นแนวดีตัวหั่นน่ะ ครับ พืชผลทางการเกษตรมีขายนะครับ ตลาดแลงสุมเส้าพี่น้องนะครับ 10 บาทนะครับ โอ้ เยอะแยะเลยนะครับ นี่แนวขาดบ่ได้พี่น้องนะครับ ขาดปลาทูมันเป็นตลาดแล้วนะครับนี่ นี่ครับ หน้าฮักข้องามปลาทูของแท้แล้วครับนี่ นึ่งเองบ่ โอ้ เรานึ่งเองนะปลาทู บ่อนเมียเรานึ่งแล้วเรานึ่งเอง <laughs> ก็รอมาเรื่อยๆ ไปเรื่อย เห็นฝนตกเลยแวะมาเบิ่งนะครับ เอา ขายดี ขายดีนะครับ ขายดี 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 พี่น้อง ถืก ถืก 20 บาทนะครับ ถืก ถืกนะครับ พี่น้องนะครับ 20 บาท 20 บาท ถืก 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 พี่น้อง บักม่วงก็มีพี่น้อง บักม่วงดี เอาไข่นะพี่น้อง มักไข่น้อย ไข่ใหญ่ ไข่เล็ก ไข่กลาง ก็มักใหญ่กว่าเอาไข่พ่อค้า <laughs> มามาพี่น้องไข่เป็ดไข่ไก่มีนะครับ ตลาดแลงสุมเส้าพี่น้องนะครับ เอาไข่เยี่ยวม้าก็มีนี่นะครับนี่ ฟองละ8 บาท เยี่ยวม้าก็มีนะครับ ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้า
ไข่เค็มอร่อยเค็มน้อยอร่อยมาก
ไข่เค็มนะครับ มักเข้มหลายใส่คำใหญ่ มักเข้มหน่อยใส่คำน้อยๆนะครับ ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้านะครับ บึกพี่น้องผู้ใดมักปลาบึกมาเด้อครับ ตลาดนัดสุมตลาดสุมเส้านะครับ ตลาดแลงบ่แม่นตลาดนัดเพิ่นมีซุมื้อนะครับ ปลาบึกปลาบึกปลาบึกมีขายนะครับพี่น้องนะครับ ครบวงจรนะครับ ตลาดนี้พี่น้องนะครับ บ่แพ้ตลาดอื่นนะครับพี่น้องครบวงจรครบวงจรได้แล้วมาขายนะครับนี่ของบ้านๆเฮานะครับปลานะครับ ปลาไฮ่ปลานานะครับ ปลานาปลานา มาอยู่ตลาดก็เป็นปลาตลาดบ่ <laughs> ครับเจ้าขายถุงเท่าไหร่ได้แม่
ถุงละ20 บาท
โอ้ยปลาถุงละ20 บาทพี่น้องว่ามันถือแต่เครื่องว่านแต่พืชผลทางการเกษตรเงินปลาก็ถือเนาะ <laughs> 20 บาทพอซื้อจะได้นี่ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องพริกถุงเท่าไหร่
20 บาทจ้าสามอย่าง
บักพริกถุงละ20 บาทพี่น้องซื้อพริกถุงหนึงแถมถุงหิ้วพร้อม แถมถุงหิ้วพร้อมพี่น้อง
สามอย่าง 50
อันนี้สามอย่าง50 บาทนะครับ ถืกนะครับพืชผลทางการเกษตร โอ้พืชผลทางการเกษตรถืกพี่น้องบ่ว่าอยู่ตลาดใดรถพี่น้องมีเงิน5 บาท10 บาทเข้าตลาดได้นะครับซุมื้อนี้ถืกคักถืกแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ องุ่นไร่เม็ดพี่น้องโอ้ยมาเอาคืองามเท่านี้ไหม โล80 บาทป่ะ โลละ80 บาทพี่น้อง พวกอย่างไรบุ โอ้ยพวกนี้มันได้โลด ก็ดีเถอะวะ โอ้ งามงามพี่น้องดูนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นองุ่นอิหยังนะ โอ้ ดีเนาะ เอาอันนี้คือบักหว่าใช่ไหม โอ้ พี่น้องไอ้เบิ่งองุ่นนี่มันคือบักหว่าครับ นะครับ องุ่นไร้เม็ดนะครับโลละ50 บาท ก็พอซื้ออยู่ครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ตลาดแลงสุมเส้านะพี่น้องเออครับตลาดแลงสุมเส้านะครับวันนี้ผมชาแนล98ภาคพี่พ่อน้องมารอตลาดแลงสุมเส้านะครับ ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ฝนตกนะครับ ลูกค้าบ่คึกคักเท่าไหร่นะครับ ปกติลูกค้าจะคึกคักคึกคักนะครับ ตลาดนี้ในยามแลงนะครับ มื้อนี้อยากไว้เงาหน่อยนึงเพราะว่าฝนมันตกนะครับฝนตก บาทเป็นยังถือคักพี่น้องบาทนี่ ดู ถุงละ10 บาทนะครับ มีเงิน5 บาท10 บาทเข้าตลาดได้ซุมื้อพี่น้องให้ถือใครอีดีนะครับ นะครับเปิดผลทางการเกษตรถือนะครับ พี่น้อง ถือนะครับ นะครับ10 บาทนะครับ เปิดผลทางการเกษตรถือนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอยู่ตลาดไหนนะครับ เพราะว่าอยู่ตลาดไหนพี่น้องเอ้ยเปิดผลทางการเกษตรนะครับถือนะครับ ถือมากนะครับ เอานาหักข้องามพี่น้องขาดก็คือเป็นตลาดบ่ได้ก็สิแม่นปลาทูนี่แหละ ท่านผู้ชมนะครับ ปลาทูปลาทู พี่น้องเคยเห็นดอกดินว่าพี่น้องนี่เพิ่นว่าดอกดินพะนะเจ้าขายมัดจังไหนนี่
10 บาทจ้า
มัดละ10 บาทพี่น้อง เออเป็นตาเป็นโรคแซ่บเลย ดอกดิน ดอกดินเอาไปลวกมันบ่
แช่ใส่ข้าวแล้วก็นึ่ง แช่ใส่ข้าวสาร
โอ้ ไปแช่ไปมาใส่ข้าวแล้วก็ไปนึ่ง
ครับ มันก็เป็นข้าวก่ำ
โอ้ที่ โอ้ย ข้อยว่าผักไปลวกกินบ่แม่นตัวนี้
น้ำมันบ่ครับ
อ๋อ
คั่นเลยว่า คั่นหรือคั่นก็ได้
พี่น้องนี่ดอกดินพะนะ พะนะว่าไปแช่ใส่ข้าวสารเฮานะครับ ด้านหนึ่งมันสิเป็นข้าวก่ำพี่น้อง เนี่ย เอาตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้อง ตลาดแลงนะครับ จะมาขายซุมื้ออยู่บ่
ขายซุมื้อครับ
อ๋อ เรามาซุมื้อ แต่ว่าสิมีบ่มีบ่ฮู้ แต่ต้องมาซุมื้อ
แต่ว่าดอกดินมันก็บ่ได้มีซุมื้อครับ
เออ มันก็เป็นยามมันเนาะ
ครับ มันเป็นยาม
มันเป็นยามมัน
ครับ ปีละเทื่อ
นี่พี่น้องนี่ครับ ดอกนี่ครับ นี่ไปมาใส่ข้าวสารนะครับ ถ้าเว้าตามภาษาอีสานบ้านเฮาคือไปมาข้าวนั่นนะครับ มาใส่ข้าวสารนั่นเป็นหนึ่ง แล้วมันสิเป็นข้าวก่ำพะนะ เออ ผมก็บ่ค่อยเห็นล่ะพี่น้อง ไปมาหลายตลาดแล้ว ผมก็เห็นตลาดนี่แหละครับนี่ ผมก็ไปมาหลายตลาดแล้วเด้ <laughs> ครับ ดอกดิน ดอกดินพะนะละว่าครับ มาได้เจ้าเก่าครับ ผลหมากรากไม้ หลายโพด พืชผลทางการเกษตรถืกตะไนนะครับ กระจอกเท่าไหร่ 20 บาทพี่น้อง มีเงิน 10 บาท 20 บาท เข้าตลาดได้เด้อพี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับ ครับ เบิ่งบักพริกด้วยครับ เบิ่งบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ 20 บาทนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ บ่แพงเด้อพี่น้องนะครับ พออยู่พอกินนะครับ ตลาดแลงนะครับ ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดนะครับ ตลาดแลงตำบลสุมเส้านะท่านผู้ชมนะครับ พืชผลทางการเกษตรมีขายเพียบ เพราะว่าของอยู่ของกินของสดของแห้งนะครับ โดยเฉพาะอาหารนะครับ อาหารสดอาหารแห้งนะครับ มีนะครับ ครบวงจรนะครับ ตลาดนี้เข้าที่เดียวครบจบหมดเลยนะครับ คือตลาดนะครับ ตลาดตำบลสุมเส้าพี่น้องนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับ ทางไปอำเภอเพ็ญพี่น้องนะครับ มื้อนี้โรงชาแนล98 พาพี่พาน้องมาเลาะมาชมตลาดนะครับ ตลาดแลงเพิ่นนะครับ ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ชมนะครับ กับพืชผลทางการเกษตรนะครับ ของสดของแห้ง อาหารสดอาหารแห้งมีขายจำหน่ายนะครับ เข้าที่เดียวครบจบหมดเลยนะครับ คือตลาดสุมเส้าจะมีครบคือกันครับพี่น้องนะครับ บ่แพ้ตลาดอื่นนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ นี่ซื้อแล้วไปกินเลยนะครับนี่ ย่างไม้เท่าไหร่ ไม้ละ 10 บาท ซื้อไม้แถมถุงพร้อม เออ แถมถุงพร้อม ตลาดแลงสุมเส้าพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดแลงสุมเส้าเทื่อนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นั่งยิ้มไปเพื่ออยู่เนาะ ก็จะได้เมือตัวนั้น 35 40 พี่น้อง กับข้าวนะครับ กับข้าวสำเร็จรูปนะครับ แม่ค้าเราเฮ็ดให้เรียบร้อย บ่ต้องเข้าบ้าน บ่ต้องไปเข้าครัวปวดหัวเดือดร้อน นี่คือแม่ครัวเฮานั่งเปื่อยๆ อยู่นี่ มาโลด บ่มีพลาดของเรา มีฮอดลาบ ฮอดลาบเป็ด โกโลก็มีนะครับ โน่น เบิด พี่น้องมากินเอาโลด มาซื้อเอาโลดครับ บ่ต้องไปเข้าครัวเปลืองเตาแก๊สยาก เราเฮ็ดมาเพียงหรอกนะครับ ตลาดแลงสุมเส้า มาซุมื้อ ขาประจำ อ๋อ จันทร์พุธศุกร์ เราสิจันทร์พุธศุกร์แล้วมาพี่น้องนะครับ จำไว้โลด จันทร์พุธศุกร์ พุ่น โกโลหมูเราก็มี มื้อนี้ขนาดฝนตกเรายังเหลือแต่ถาดเปล่า เราขายดีเด้อนี่ เห็นบ่นะ นี่ขนาดฝนตกเนี่ยนะ อันโซ่ฝนมาตกมันเบิดแล้วนี่ เรากลับบ้านแล้วนี่ <laughs> ฝนตก ฝนตกครับ ฝนตก มื้อนี้ฝนตกพี่น้องนะครับ ฝนตกแฮงจักหน่อยนะครับ ลูกค้าก็ง่อยเหงากำลังสิเข้ามานะครับ ฝนมันหยุดแล้วนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงสุมเส้านะครับ ครับ เขาขายประจำนะครับ แม่ค้าขายเพิ่นประจำนะครับ พืชผลทางการเกษตรท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะ ถุง 5 บาท 10 บาท มีเงิน 5 บาท 10 บาท เข้าตลาดได้เด้อพี่น้องนะครับ เอา มักย่างมาตั้งพี้ครับ มักย่าง มักปิ้ง มักจุ่ม <laughs> มักย่าง มักย่างมาตั้งพี้ <laughs> หน้าหักคองำ ขาดบ่ได้ คันขาดก็เป็นตลาดบ่ได้ ก็คือปลาทู ปลาทู ปลาทูนะครับ พี่น้อง สองแพ็ค 50 บาทนะครับ ถ้าซื้อแพ็คเดียว 30 บาท ตัวใหญ่นะครับ ปลาทูตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ แม่ค้าเรากำลังสิเก็บแล้ว ฝนตก
พี่น้องเอ๋ย แม่นจะเจ็บป่วยไข้ผอมโซให้หายป่วย ฝูงอุสุพยาธิหายให้หนีเว้นห่างไกล แม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นพี่น้องเอ๋ย ขายของอยู่ขายของกิน ก็ขอให้รู้ลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง ชาแนล98 ที่เป็นกำลังใจกับช่องตลอดมานะครับ ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงเดินทางปลอดภัยมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จานใหญ่กว่านี้ก็มีบ้านบ่ บ่ทันเอามา <laughs> ได้แล้วมาขายนะครับ นี่ของบ้านๆเฮานะครับ ปลานะครับ ปลาไฮ่ปลานานะครับ ปลานา ปลานา มาอยู่ตลาดก็เป็นปลาตลาดบ่ <laughs> ครับ เจ้าขายถุงเท่าไหร่ดีแม่
ถุงละ 20 บาท
โอ้ย ปลาถุงละ 20 บาท พี่น้อง ว่ามันถืกแต่เครื่อง ว่าแต่พืชผลทางการเกษตร แม่นปลาก็ถืกเนาะ <laughs> 20 บาทพอซื้อจะได้นี่ นั่งยิ้มไปเพื่ออยู่เนาะ ก็จะได้เมื่อตัวนั้น 35 40 พี่น้อง กับข้าวนะครับ กับข้าวสำเร็จรูปนะครับ แม่ค้าเราเฮ็ดให้เรียบร้อย บ่ต้องเข้าบ้าน บ่ต้องไปเข้าครัวปวดหัวเดือดร้อน นี่คือแม่ครัวเฮานั่งเปื่อยๆอยู่นี่ มาโลด บ่มีพลาดของเรา มีฮอดลาบ ฮอดลาบเป็ด โกโลก็มีนะครับ โน่น เบิด พี่น้องมากินเอาโลด มาซื้อเอาโลดครับ บ่ต้องไปเข้าครัวเปลืองเตาแก๊สยาก เราเฮ็ดมาเพียงหรอก